อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวลำโพงบลูทูธนะครับผม Fender Newport รุ่นเอขอโทษนะครับจะเป็นในส่วนของ Fender New Fender indio นะฮะก็เป็น Fender รุ่น Indio นะครับผม Streaming Indio ก็จากที่คลิปก่อนผมได้รีวิวกับ Newport ตัวนี้จะมารีวิวกับ บี แอนด์ โอ B Beoplay A สอง Active นะครับผมก็ราคาสองตัวนี้ค่อนข้างที่จะต่างกันนะฮะในส่วนของกำลังวัตต์อยู่ที่ หกสิบ วัตต์ทั้งสองนะครับผมก็ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเล็กแต่กำลังวัตต์สูงนะครับผมลำโพงมีมาสองตัวในส่วนของลำโพง สามจุดห้า นิ้วนะฮะสเตอริโอทั้งสองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของลำโพงตัวนี้ ในส่วนของ indio ลำโพงสองตัวด้านหน้าอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของลำโพงด้านหน้าหนึ่งตัวด้านหน้าสองตัวนะครับผมจะมีในส่วนของลำโพงใหญ่แล้วก็มี Tweeter แล้วก็มีซับซับเขาเรียกว่าอะไร Passive Radiator ที่เขาไว้เป็นแผ่นยางที่ให้มันกระแทกเสียงเบสนะครับผมก็ฝั่งด้านล่างก็เช่นกันนะในส่วนของเสียงลำโพงแล้วก็มี Tweeter ก็มี Passive Radiator นะฮะก็เรามาฟังเสียงในส่วนของ indio ก่อนนะครับ
Dunia semakin suram, matahari sudah sama, semakin banyak penentang, berbagi berulah silam. Suara dalam dada selalu berkata-kata, kembalilah api membara yang kekal selamanya. Suburlah kembali negeriku belum merdeka, tak ingin lagi gelaran anak tiri. Kurun mimpi penuh dengan Pahlawan yang mati memanggilku pergi. Wahai saudara, angkatlah bendera. Yang tersembunyi. Puisi ini akan menjadi saksi para angkatan bahwasannya puisi ini berlangsung di masa engkau belum merdeka, yang menumpah keringat, bercampur air mata, merindui sekali berkibarnya bendera di tengah rakyat. Ibu Pertiwi. Suara dalam dada selalu berkata-kata, kembalilah api membara yang kekal selamanya. Suburlah kembali negeriku belum merdeka, tak ingin lagi gelap dan padat ini. Gurun mimpi penuh dengan bayangan pahlawan yang mati memanggilku pergi. Wahai saudara, angkatlah bendera ini, bendera.
นะครับจะได้ฟังเพลง ทั้งสองนะครับผม ตัวนี้จะออกแนวเสียงกว้างจะมาในส่วนของทุกย่านเสียงนะครับผมจะไม่จะไม่ได้เน้นเสียงสูงหรือว่าเสียงเบสหรือว่าเสียงกลางจะ balance ทั้งหมดนะฮะก็ฟังสบายๆเพราะๆนะฮะ ในส่วนของ indio จะเน้นในส่วนของเสียงกีตาร์แล้วก็เสียง คนร้องแล้วก็เบสเนี่ยที่มันออกเพลงนุ่มๆนุ่มๆนะฮะก็ ฟังเพราะคนละแบบนะครับผมก็ ตัวนี้จะมีปรับ treble แล้วก็เบสนะฮะส่วนตัวนี้จะมีในส่วนของปรับในแอปที่มันปรับ เสียงสูงเสียงต่ำได้ในแอปนะครับผมก็ บี เอ็น โอ ตัวนี้นะฮะก็ ทั้งสองรุ่นก็เสียงดีคนละแบบนะผมก็ พิจารณาเอาเองนะผมก็ผมได้ฟังจากเสียง ก็ ถือว่า เพราะทั้งสองนะครับผมก็ราคาก็ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่านะฮะตัวนี้อยู่ที่ประมาณราคาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดแปดพัน นะครับ แต่ก่อนออกตัวแรกๆ สี่ห้า ปีที่แล้วก็ประมาณ หมื่นหกพัน นะฮะ ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจสองตัวนี้ก็ทัก ในเพจผมหรือว่าใน ในไลน์ได้นะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับผม ถ้ามีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม สวัสดีครับ